สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมพบเจอกันตอนบ่ายๆนะครับวันนี้ผัดข้าวนะครับใส่ปลากระป๋องแล้วก็ใส่ไข่ด้วยนะครับกะว่าจะผัด ข้าวผัดไข่นะครับผมแต่ไข่มีลูกเดียวนะครับก็ไม่อยากออกไปข้างนอกก็เลยมีปลากระป๋องอีก2กระป๋องจัดเลยครับผมผสมรวมกันเลย
เอา ก็ว่าทำไม ไม่เห็นไข่เลย
ไข่มีลูกเดียวนะครับผมผัดถาดใหญ่เลยมาเดี๋ยวเรากินกันเลยครับ
นี่ไงใคร แจกอาวุธ
นี่ก็เป็นน้ำจิ้มของเรานะครับน้ำปลานะครับ
สีสันน่ากินมากพี่เกม
แน่นอนสิครับ
เซฟเซฟ เซฟเกม
อันนี้คือน้ำพริกน้ำปลานะครับผม เอาเลยลองชิม
สูตรใหม่นั่นน่ะ
สูตรของพี่เอง
ชิมก่อน
ไม่ยากครับผมมีอะไรนะมี คะน้านิดหน่อยนะครับ มีแครอทนะครับ
อืม
ลองชิมลองชิม
อร่อยเลย อร่อยเลย
เป็นไงฝีมือ ผัดแบบมั่วมั่ว
โอ้โห อร่อยอ่ะ
อร่อยครับ
ผัดมั่วก็อร่อยอ่ะ
บอกแล้วเอาลุย
เราต้องตักข้าวใส่ถ้วยใช่ไหม
ใช่ครับ จะได้ง่ายๆมา
กินร้อนช้อนกลางครับผม
ไม่ช้อนกลางนะช้อน
ถ้าเราเองเลยเนี่ย
<laughs> มันจะเสียเวลานะครับผมทุกคน
โอ้มะเขือเทศ
นี่มันต้องอย่างนี้ฮะ
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละพี่เกม
นี่ เอาสักสองกระบวยก็พอแล้วครับวันนี้
อิ่ม <laughs> อิ่มแน่นอนผมว่า
อิ่ม มาครับกินข้าวด้วยกันครับผม วันนี้ข้าวผัดครับ นี่ใครแบบไม่เค็ม ใส่น้ำปลาได้ครับมะนาวมีนะครับอ่ะใครชอบเปรี้ยวนี่ กินข้าวผัดนะใส่มะนาวอร่อยอร่อย
อืม
มะนาวลงไปแล้วเปรี้ยวปิดเดี๋ยว
อืม
แตงครับ ผมเป็นคนชอบกินนะครับข้าวผัดเวลาไม่มีอะไรกินตอนดึกๆนี่ก็ผัดข้าวกินเองครับ
ง่ายและอร่อย
ง่าย
อือหือ
ว่าอร่อยนะ
very good เลย
<laughs> ข้าวหนึ่งหม้อ
อืม
หมดเลย
นี่ก็มดน้องว่ะ
นี่แหละ
ลำก่อน
ล้ำ
ลำนะ
อืม
แตงไม่ปอกเปลือกเลยครับผมรีบจัดเอาเลยอย่างนี้เลย
สีสวยด้วยนะพี่เกม
แตงหวานหวาน
อร่อย
ฝีมือ
เมนูแบบง่ายๆก็ยังอร่อยได้
เอาอยู่ที่คนทำ
นะนะ
<laughs>
อืม
คนทำหลอกก็อร่อยอะเนาะ
ผมจะไม่ติไงเพราะว่าอร่อยจริง
มันได้รสชาติของปลากระป๋องด้วยไง เนาะแล้วมันหอม
ครบ ใช่
ที่ใส่พริกไทยเข้าไปด้วยพริกไทยป่นตอนผัด
เรามีผักแครอท
ใช่แครอทแล้วก็มีผักคะน้า
อร่อยเลย
เหมือนตามร้านเลยอะ แต่อร่อยกว่า
<laughs> ภัตตาคารไหม
หืม
อันนี้โอยละอันนี้โอยละอะไรกว่า
ภัตตาคาร
เหมือนอาหารที่พระเจ้าส่งมาให้กิน
อันนี้ก็เวอร์เกิน
อันนี้เหี่ยวจัด น่าเป็นอาหารมื้อสุดท้ายแล้วอย่างเงี้ย
ฮะ
<laughs>
แต่อร่อยจริง
เว้ยอร่อยมากอร่อยอ่ะ
เอาเลยเอาให้หมด
ข้าวหมดอ่ะ
นั่นแหละ ผมไม่ชอบกินเปรี้ยวนิดนึงนะเป็นข้าวผัด บีบมะนาวใส่
ผมก็ชอบนะแล้วก็เอาน้ำปลาใส่นิดนึง
ใช่
มันจะพอดีกันนะครับ
อันนี้ก็ใส่มะเขือเทศไปนิดนึงนะครับ
มะเขือเทศหวานเมื่อกี้นี้
ใช่
กินไป2 อัน อืม
อืม อร่อยจริง
เป็นข้าวผัดที่แบบครบรสมาก
ๆแต่มะนาวใส่เยอะไม่ดีนะ
มันจะเปรี้ยว
เปรี้ยวเลย
ใส่นิดนึงเหยาะเหยาะ
อันนั้นไม่อยู่ที่ข้าวผัดแล้ว
อยู่ที่คนบีบ
อยู่ที่คนปรุง
เดี๋ยวดูคนปรุง
อยู่ที่คนบีบใจเอง
อืม อืม
ครบรสเลยอะอร่อยมาก
ข้าวผัดไข่ปลากระป๋องนี่ โอเค
อร่อย
ได้ชื่อละ
ก็เป็นไข่ปลากระป๋อง
ใช่ ไข่หน่วยนึง <laughs> ไข่ฟองเดียวนะครับผม
เมนูใหม่ได้เกิดขึ้นมาแล้ว
ปลากระป๋องสองกระป๋อง ข้าว หนึ่ง
หม้อ
หม้อ หุงสองกระป๋อง สองกระป๋องใหญ่
อย่างละสองกระป๋องครับผม
อือฮึ
เฮ้ยแต่มันไม่จืดนะไม่เค็มมันพอดีเลยอ่ะ
แบบไม่ต้องปรุงก็อร่อยอ่ะ
สองถ้วยใหญ่นะทุกคน ถ้วยไม่เล็กนะครับ
ผมยังถ้วยเดียวอยู่เลยแต่ตักเติมตลอด กรอบกรอบแครอท
เอาเนาะ
ถ้าไปเกมเจ็บเหงือกนี่กินไม่ได้เลย
หายแล้ว ไม่หายแล้วถ้าไม่หายกินไม่ได้หรอก
ถ้าแบบมัน
แครอทกรอบมากครับผม
ผักอะไรเงี้ยมันไปยัด
แบบเป็นเส้นใหญ่เนาะอันเนี้ย
การผัดก็ต้องถ้าใส่แครอทก่อนมันก็เละสุกนะครับอันนี้ใส่แครอททีหลัง
อ๋อให้มันกรอบ
แล้วก็ ให้มันกรอบไม่สูตรนะ
ถึงว่ามันกรอบอยู่
ผมก็ว่าพี่เกมมาใส่ที่หลังพร้อมกับข้าวผมเห็น
ใช่ ใช่
อร่อยจริง
ถ้าอยากได้แครอทกรอบๆแล้วก็ใส่ทีหลัง
อร่อยไม่อร่อยต้องตอนแรกข้าวเต็มเนี่ย หายหมดอะ
จะหมดแล้วเนี่ย <laughs> สูตรใหม่ครับผม สูตรใหม่ของมิสเตอร์เกม
เขาก็มีผักข้าวปลากระป๋องเขาก็มีอยู่
แต่อันนี้แค่เพิ่มอะไรไปนิดหน่อยใช่ไหมพี่เกม
เกลี้ยงข้าวมันเหลือสักเม็ดนะ
ไม่อีกมาอีก
เหลือ
เอาเอ็ม
ผมยังอ่ะ
จัด ไม่แปลกใจครับ <laughs> ผมยังอ่ะบอยอ่ะไม่แปลกใจครับทุกคน ปล่อยเขา
เขาบอกว่าการกินเนี่ยเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะพี่เกม
อ่า
แบบ เราก็กินแล้วแบบอร่อยไงนี่ไง
ความสุข
<laughs> มีความสุขอะ
มีความสุขมากเวลามีกินถ้าไม่มีกินก็มีความทุกข์ เวลามีกินมีความสุขมีความอร่อย
เพราะฉะนั้น ตอนที่มีต้องกินให้หมด
ต้องกิน
ตักเลย
<laughs> อิ่มแล้วครับ
<laughs> และอีกอย่างอย่าเลือกกิน มีกินให้อย่าเลือกกินตอนไม่มีกินนี่โหยหากิน
กินยากหากินยาก
นะครับผมใช่ เวลามีกินเราก็กินอะไรให้มันได้ทุกอย่าง นี่ดู
งับเข้าไป
นั่นน่ะ
ตักอีก
แม้วันนี้ตัดผมมา
หล่อเลย
หล่อเลย เมื่อกี้หล่อลงดอยมาเนี่ย
ฮะ
<laughs> หล่อลงตะห้อม
อ๋อเขาเรียกว่าหล่อลากดิน
อ๋อหล่อรักไส้
<laughs> หล่อลากดิน
<laughs> แล้วเมื่อคืนใครออกบ้างเมื่อคืนอ่ะ เมื่อคืนหมาหอนเต็มเลยนะ ที่เรากินไส้กันอ๋อที่กินไส้กับนนท์
อืม
ผมไม่ได้มา
หมาหอนเต็มเลยนะใช่
ผมลืม
คืนนั้นหมาหอนเต็มเลย ตี 2ตี 3นี่หมาหอนอ่ะทุกคนหมาหอนเยอะมากคืนนั้นอ่ะ
อ่า ผมยังไม่นอนนะตี 2ตี 3
เหรอ
เราก็เอาเราก็ไปเสียบไส้หมามากิน
เรารู้ข่าวมาอ๋อ หลังบ้านเขาเสีย
อ๋อ นึกว่าอะไร
<laughs> พอดี คนแก่หลังที่หลังบ้านเนี่ยเขาเสียนะครับผม
อืม
แล้วหมาก็หอนเห่าแบบ หอนแบบน่ากลัวมากอ่ะ
ก็ตกวันที่เรากินไส้
แล้วหมาทำไมมันรู้ว่ามันจะมีคนเสีย
ไม่รู้แบบ
ก็ไม่รู้
เนาะตลอดเลยนะครับผม
หมามี เซนส์พิเศษไง
เส้นพิเศษของหมาใช่ไหม
ใช่น่าจะใช่
แต่บ้านผมหอนจนชินอะ
เหรออันนั้นหมาเยอะแต่แถวนี้หมาเวลามันหอนมันจะมีเกิดเรื่องอะไรสักอย่างมีคนตายอะไรเงี้ยหรือว่ามีผีกะออกอะไรเงี้ย ใช่
เราออกอย่างเงี้ยหมาจะหอน
ใช่พอเดินออกไปหมาก็จะเห็นเราแล้วก็หอน
ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ว่างๆมาอุดหนุนนะคุณผู้ชมข้าวผัดมิสเตอร์เกม